อำนาจไงเขาถือว่าเขา
ครับ
เขาพยายามที่จะ อธิบายว่าเขาเป็นประชาธิปไตยได้เสียงข้างมาก
ครับ
แล้วก็จะใช้เสียงข้างมากให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
นะแล้วก็พยายามบอกกับตัวเองถูกกลั่นแกล้งเห็นไหมน่าสงสารไหม
ครับ น่าสงสารครับ
อ่าขณะที่ยากจนมากยังยังยังมีเงินจ้างคนอื่นอยู่นะ
น่าสงสารจน ครับ
อ่าแล้วก็ดูนะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเวลาฟังนะความระหว่างบรรทัดเนี่ยมันจะบอกอีกเรื่องหนึ่งวันนั้นเขาบอกว่าให้ปล่อยนักโทษเนี่ย
ครับ
เขาไม่หนีหรอก
ครับ
เขาไม่มีตังค์จะหนี
อืม
แล้วเขาพูดนะว่าเขาเนี่ยน่าเชื่อถือนะแต่ทั้งที่เขาเป็นคนหนีอ่ะ
ครับ
เวลาคนจะประกันคนเนี่ยคนนั่นต้องมีเครดิตใช่ไหมล่ะ
ครับ
ว่าอย่างน้อยก็ไม่เคย เอาอย่างผมจะไปบอกว่าไอ้ น้องไปกู้เงินเขาบอกผมรับรองว่า ได้เลิกไม่ไม่โกงเพราะว่าผมรู้จักผมค้ำเขาเห็นผมไม่ไม่เคยโกงใครเขาก็ให้นะ
ไม่หนีอ่าไม่หนี ครับ ครับ
แต่ผมเพิ่งโกงไปหยกโยกเนี่ย
หนีอยู่
<laughs> แล้วมาบอกว่าคนนี้ไม่หนีเอ๊ะแล้วจะเชื่อ
เออไม่ ก็ไอ้คนค้ำประกันมันหนีอยู่
เออคุณยังมาคุณตอนที่พูดแต่คุณยังหนีอยู่เลยที่คุณตะโกนข้ามรั้วมันนั่นน่ะ
ครับ
เออคุณยังหนีหัวทุกหัวทุนแล้วบอกว่า แล้วมันน่าเชื่อถือไหม
ครับ
อ่าแล้วทำไมเขายังพูดอ่ะ
เพราะฉะนั้นถึงเวลานี้ซึ่งซึ่งจะหมดเวลาเนี่ยนะครับว่า คนที่กล้าทำขนาดนี้ คนไทยที่รับรู้ข้อมูลเข้าใจแล้วเนี่ย ท่านรองศักดิ์มองว่าสิ่งที่ต้องทำเวลานี้สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
คือแปรของบ้านเมืองต้องมี
ครับ
วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า สถาบันบริหารหรือรัฐบาลก็แก้ปัญหาไม่ได้เดี๋ยวเห็นไหมมีแต่ปัญหาเยอะแยะ
ครับ
เราก็เห็นกันหมดแล้ว
ขาดความรู้ความสามารถครับ
อ่าคือ ผมความรู้ความสามารถได้อาจจะมีแต่ว่าขาดความจริงใจต่อประชาชน
ซื่อสัตย์สุจริต ครับ
ไม่ไม่ปฏิบัติตามคำถวายสัตย์ปฏิญาณถือว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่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 จริงใจ
ครับ ครับ
แล้วสถาบัน นิติบัญญัติก็เห็นไหม ก็ตัวเงินตัวทองก็เยี่ยมเยียนแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะที่เราเห็นกับกับหูกับตากันอยู่
ครับ
ฉะนั้นสถาบันที่จะเป็นหลักคือแปรของบ้านเมืองวันนี้คือสถาบันตุลาการ
ครับ
นะครับในหลายเรื่องเราเห็นนะครับศาลปกครองใครตัดไม้ขึ้นไปเขาใหญ่ศาลต้องบอกว่าไปปลูก
ครับ
อ่าฟอริตี้พี่น้อง อ่า กะเหรี่ยง
ครับ
นะครับก็ยังได้รับค่าชดใช้ค่าเสียหายแม้จะมากบ้างน้อยบ้าง
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วก็ศาลยังพิพากษานักโทษที่โกงบ้านโกงเมืองเนี่ยเป็นคดีที่ไม่พอใจกันอยู่เนี่ย
ครับ
นี่คือที่พึ่งของประชาชน
เพราะฉะนั้นการที่คณะคนไทยที่เดินทางไกล ภาคีเครือข่าย ภาคประชาชนไทย พลังธรรมาธิปไตยที่ให้กำลังใจศาลก็ถือว่าถูกต้องแล้ว และพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจศาลในการทำหน้าที่อย่างสำคัญให้เกิดความยุติธรรมกับสังคมไทย
พี่น้องธรรมาธิปไตยคนยากคนจนทั้งหลายถูกลำบากถูกกดขี่ขูดรีดยังมีความสำนึกเดินมาลำบากเพื่อมา
ครับ ครับ ให้กำลังใจ
แสดงตัวตนและก็พาให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเข้ามาเพื่ออะไรนี่เป็นความ เป็นผมกราบเท้าได้อย่างสนิทเลยนะว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติมากๆนะเพราะว่าเขาไม่มีผลประโยชน์อะไร
ครับ ครับ
แล้วก็สะอาดบริสุทธิ์
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็น ผมไม่ได้ดูคนที่หน้าตานะครับแต่ผมดูที่น้ำใจ
ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับยศตำแหน่งหรือความร่ำรวยครับ
ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ อ่าแล้วนี่เขาทำเพื่อประโยชน์ของใครอธิบายได้เขาได้ได้เป็นการส่วนตัวไหม
ครับ
ทั้งที่เขาจะเรียกร้องเพื่อเป็นการส่วนตัวก็ไม่ผิดเลยเพราะเขาถูกเอาเปรียบมาตลอดชั่วโคตรหลายโคตรอายุคน
ครับ
ฉะนั้นการที่เขามาสู้เพื่อบ้านเมืองเนี่ยนี่คือเป็นพลเมืองตัวอย่างทำตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นพลเมืองดีของประเทศ
ครับ
ถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆประเทศก็เจริญ
และนี่ก็เป็นคำถามถึงพี่น้องประชาชนทุกคนในฐานะที่เป็นคนไทยว่าท่านพร้อมที่จะเอาพลังของท่านมาช่วยกันจัดการภัยของประเทศชาติที่กำลังบั่นทอนความมั่นคงของประเทศชาติหรือไม่และท่านพร้อมจะออกมาเมื่อไหร่สนามหลวงวันนี้พร้อมต้อนรับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับขอบคุณท่านสมศักดิ์โกศลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ